นี่ครับผลงานครับผม เต็มลังโฟมครับกับอีกหนึ่งกระชังครับผม โอ้ยมาแล้วเห็นขาวๆมาแล้วโอ้ยยกฝูงครับผม ไซจัมโบ้มาอีกแล้ว ไซจัมโบ้มาอีกแล้ว
มีพวกนี้ก็วัน
อ่าครับอยู่กับป๋าเดชาครับผมแบ่งปลากันไปกินครับผม
ครับผม ตัวใหญ่ๆ
เต็ม ลุงแกขี่รถผ่านนะเอาปลาแบ่งปลาไปกินครับผม เนี่ยลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่ม
อ่าชื่อหนุ่มคนในพื้นที่ใช่ไหม
พื้นที่
ครับผม โอเคนี่ได้ประมาณสักสองโลมั้ง
สองโลได้
โอ้ไซส์สวยๆนะแบ่งๆกันไปกินครับ
ไม่ได้ เลยไซส์สวยเลย
ครับ โอเคครับผม
ครับผม
ได้กินหลายวันนะลุง
โอ้หลายวันครับ
ครับ
ผมครับ
ครับผม
เด็ดมาก มาขึ้นมา
ไม่นะไม่ทันเลย
ไวนะ
ไม่ทันมันเลย
ไปแล้วโอ้โหย
อุตส่าห์มาดักเย็นนี่ คิดยังไงว่ายังไงก็ต้องทัน
หวานดักฝูงปลาครับ
ยังไม่ทันเลย
เป็นไงว่าไงทันไหมครับ
คิดว่ายังไงก็ต้องทันใช่ไหมยังไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ทันมัน
โอ้โห
ปลามันมันจับกลุ่มจับฝูงนะตอนนี้
ตัว มัน แดดมันออกแล้วลงล่าง
ปลามันไปยกฝูงอะ
ไปเร็วมากเลยอ่ะ
ไปยังเร็วอะ
เด็กตามไม่ทันเลย
ได้ตัวเดียวครับ
แดดแดดออกแล้วยังน้อยตัวหน่อย
แดดออกแล้วต้องดูเม็ดปลาแล้วครับ หวานสุ่มแล้ว ได้ไซส์ตัว ไปเลยครับปลาหวานไปแล้ว เป็นไงครับดอกนี้ โอ้ยมาแล้วเห็นขาวๆมาแล้วโอ้ยยกฝูงครับผม ยกฝูงอีกแล้ว ยกฝูงอีกแล้วครับผม ปลาได้เช้าอีกแล้ว เต็มครับ เต็มเต็มครับตอนนี้พี่ถากับ ตันต้นกำลังไลฟ์สดอยู่ แต่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ เมื่อกี้เข้าไปดูแถวคลองบางมด
อยู่แล้วไหน
คลองบางมด
มองมาหมดบกมาทางคลองกระทุ่มแบนสิ
กำลังใส่ชุด ซูเปอร์แมนหวานอยู่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
อ๋อเหรอ ใส่ชุด ใส่ชุดซูเปอร์แมนด้วย
ไลฟ์สดอยู่
โอ้ย อาจารย์มานี่เลยของภาษีเนี่ยเลยมาเลย
ไลฟ์สดเม้นดูถามว่าอยู่แถวไหนแถวคลองบางมด เต็มอีกแล้วครับผมป่าได้ชาเล่นอีกแล้วครับ
คลองบางมดได้เท่านี้หรือเปล่า
นี่ครับโอ้โห
มีไหมมีตัวไหมคลองบางมด
เพิ่งเข้าไปดูไง เต็มเต็มอีกแล้ว เต็มแหอีกแล้ว เอีย ปนินครับผม อ่ะ ปลาสาวมาอีกแล้ว สาวมาอีกแล้ว อุ้ยดอกนี้
ดอกนี้พี่ถาน้องอุดเลย
ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ เป็นไงครับดอกนี้โอ้โห ไซส์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ของภาษี
ป๋าเดชาจัดให้อีกครับคลองภาษีครับ คุณแดงครับคลองภาษีครับ โอ้ยไซส์จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้ครับ วันนี้เยอะจริงครับนี่
ดุนดุนไปก็
ดู ยอดเลยครับผม ดู ไซส์จัมโบ้นะ จัมโบ้จัมโบ้ ยอด
ต้องดูเจ้าที่เจ้า
ตามเก็บแทบไม่ทันนะครับ สาวอีกแล้ว โอ้ เอาอีกแล้ว ไซส์ ไซส์สวยนะ หาว่านี่ คนตามเก็บแทบไม่ทันเนี่ยดู
ตัวเล็กโยน
โอ้โหดู ดูไซส์บนไปครับ
โยน
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว สาวขึ้นมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหดึงแทบไม่ขึ้นนะ
เนี่ยเนี่ย ไม่เยอะแต่ใหญ่เอาคุณภาพ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
เอาคุณภาพกัน
ไซส์ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ของใหญ่ของใหญ่
ใหญ่ครับ
คลิปนี้ได้เยอะมากครับผมดิ ทีหนึ่งไซส์สวยๆครับ กับป๋าครับผม โอเคครับป๋า ป๋าเดชาครับคนพื้นที่ครับป๋าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ผมทำงานอยู่โรงพยาบาลครับ
อยู่โรงพยาบาลนะ
ครับ
รับเหมาอะไรไหมครับ
เอ่อวันหยุดราชการก็ตัดต้นไม้ตัดหญ้าทำสวน
อ๋อ
ทั่วไป
ใครสนใจตัดต้นไม้ตัดสวนก็ติดต่อป๋าเดชาได้ครับผม เขตกระทุ่มแบนใช่ไหมป๋า
อยู่ ของเทศบาลเออโรงพยาบาลกระทุ่มแบนครับ
โรงพยาบาลกระทุ่มแบนครับ
ไปติดต่อได้ที่หน้างานเลยครับโรงพยาบาลครับ
ใครสนใจตัดต้นไม้ครับตัดต้นไม้ตัดหญ้าตัด ทำสวน
ตกแต่ง
ตกแต่ง ติดต่อป๋าได้ครับตรง
ครับผม
ติดต่อได้ทางไหนครับป๋า
ก็ที่โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลนะ
ครับผม
ครับ ป๋าอยู่นั่นประจำ
ไม่ต้องกลัวครับเข้าไปคนสวนรู้จักครับ
ได้ฮะ
ครับผม
ถามชื่อป๋าเดชารู้จักหมดนะ ใครสนใจครับ อันนี้ ตอนนี้งาน ว่างครับก็มาหว่านแห นี่ครับหว่านโอ้โหดูฝูงนู้น
เอาใจไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไกลไว้กัน
มาไหมมาไหม
มาไหม โอ้ยมือไม่มีอ่ะ
เออไม่มาครับรอบนี้ไม่มา หวานไม่โดนฝูงครับ
ใกล้กันไปหน่อย ใกล้กันไปหน่อยปลาตกใจ
ไซจัมโบ้มาอีกแล้ว ไซจัมโบ้มาอีกแล้ว
มีพวกนี้ก็หวานแห
บ้านแห
เออหวานแหเหมือนกัน เดี๋ยวก็ลง
แหไทย ได้ตัวจริงแต่คุณต้องลงน้ำ
เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยงม
จะเอามันอะ เนี่ยโอ้โหไซจัมโบ้ไซใหญ่นะ
นี่ตัวนี้ ตัวลงไปเนี่ยโอ้ย
นี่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 
ไหน กลับลำรถแล้วนะ
สุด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  มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย
มาอีกแล้ว ใสสวยเลย ใสสวยเลยครับ
สวยจริงช็อตนี้
สองทีสามทีครับ ของภาษีเจริญครับ โคตรเยอะครับผม
แยกแยกย้ายสลายโตไปกินข้าวกันแล้ว
พวกเยอะครับผม
ออกจะแยกย้ายสลายตัวไปกินข้าว เดี๋ยวขออีกสองชาติ เนี่ยแหละ
เที่ยงแล้วครับผม ปลาก็หิวข้าวคนก็หิวข้าวนะ ไปตามดูกันต่อครับอีกสักทีสองที ป๋าบอกดำเมี่ยมอีกแล้วครับ
ทำเมี่ยงเลย
ดำเมี่ยมอีกแล้วดำเมี่ยมอีกแล้วไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วเอาสาวครับสาวครับ แหนี้ไม่ต้องรอให้ถึงพื้นนะ มีกระตุกกระตึกมั้งไหมครับ
ดำเมี่ยงเลยจะทันหรือเปล่าโอ้โห
มาโอ้โหมาครับมาครับ
ทันครับ
มาครับ
ทันครับทันครับ
มาครับ โอ้โหไซส์ ไซส์มันโคตรสวยเลยครับ ดู
ทันครับ
ดูไซส์
ดำเมี่ยงเลยนี่
หวานทีหนึ่งได้กับข้าวมื้อเย็นแหละ มื้อเย็นมื้อเที่ยงได้มื้อนึงแหละ สุดยอดจริงๆครับ ดู
ปากแก๊ส
ไซส์ดิ สามสี่นิ้วอ่ะ เนี่ย ปลานิลนะ ห้าตัวปลาห้าตัวไม่มีคางดำ เอาอีกแล้ว สาวอีกแล้ว แหต้นคนหว่านแหไม่ต้องรอให้ถึงพื้น
มีอยู่
นู่นนะมาอีกแล้ว
มียังมียังมี มีน้อยมีมากต้องมี มีน้อยมีมากต้องมี
ต้องมีตัวครับ
ต้องโดน
นี่ไง หมายมหาชนนะ
โอเค
หมายมหาชนเลยครับ
เที่ยวหน้าว่ากันใหม่อาทิตย์หน้ามานะ
ใช่ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ได้เต็มรางโฟมแล้ว
จบ
นี่อ่ะหวานสามดีทีก็พอกินแล้ว
จบช็อต
ทำไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับผม
เวลาทำนะมันยากกว่า
โอ้ยตอนหวาน
เวลาหวานนะ
ตอนหวานนี่โคตรมันโคตรสนุก
ใช่แต่เวลาทำ
ตอนไปทำเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ
เวลาทำยากนะ
ปวดหลังปวดเอวหมดละ
โธ่
โอเคครับ
ไอคนที่แบบว่า เก่งๆก็ ฝีมือก็นั่งได้ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย่
ใช
โอเคครับจบทริป
ครับผมสวัสดีครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
ครับผม นี่ครับผลงานครับผม เต็มลังโฟมครับกับอีกหนึ่งกระชังครับผม สุดยอดครับเฮ้ยอย่าโดดนะอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด เต็มลังโฟมครับ
นี่แหละเด็กกระชังเนี่ย
อ่าครับอยู่กับป๋าเดชาครับผมแบ่งปลากันไปกินครับผม
ครับผม
เต็ม
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลย
ลังครับตัวใหญ่ไซส์สวยเลยครับผม
พี่ถาเมื่อไหร่จะมาพี่ถา
อ่า
พี่ถาเมื่อไหร่จะมาครับ
ครับ
พี่ต้นเมื่อไหร่จะมา มาเร็วมาเร็ว
มาครับนี่หวานไม่กี่ชั่วโมงเองครับ
อ๋อ
เต็มลังโฟมแล้ว
แล้วจะบอกไม่ได้ตันนะไม่เชื่อนะ
อ่า
ตันมันง่ายๆอ่ะ
ลุงแกขี่รถผ่านนะเอาปลาแบ่งปลาไปกินครับผม เนี่ยลุงชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อหนุ่ม
อ่าชื่อหนุ่มคนในพื้นที่ใช่ไหม
พื้นที่
ครับผม โอเคนี่ได้ประมาณสักสองโลมั้ง
สองโลได้
โอ้ไซส์สวยๆนะแบ่งแบ่งกันไปกินครับ
ไม่ได้ เลยไซส์สวยเลย
ครับ โอเคครับผม
ครับผม
ได้กินหลายวันนะลุง
โอ้โหหลายวันครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เด็ดมาก
นี่หวานคลองเนี้ย
เนาะโอ้โหเนี่ย
เยอะเยอะได้ทีละสี่ห้าตัว
ดูนะ
อืมหวานแป๊บเดียวนะลุงไม่ถึงห้านาที
ครับผมแป๊บเดียวนะไม่ถึงห้านาทีเลย
เออนะ แป๊บเดียวได้กินแล้วกลับบ้านนะ
ได้กิน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาทิตย์มาก
ครับ
ขับรถดีนะ
ครับนี่ฮะ
ไปก่อนครับ
ครับผมลุงแกขับรถซาเล้งผ่านมาครับ แบ่งแบ่งมาก็ไปกินครับ